คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคาย โอ้ my god เราอยู่ในเกมอะไรวะเนี่ย หรือว่านาเป็นบ้าเลย โหลดมาเป็นบ้าเลย มันเกมอะไรวะเนี่ย What the fuck เขาเลยเล่นเพเพเพ เฮ้ย มึงเจี๊ยเลยวะ มึงใครวะ มึงเป็นตัวเหี้ยอะไรวะ มึงเป็นเหี้ยอะไร ตายเลยเหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไร ไอเด็กเป็ด เด็กเป็ด เด็กเป็ด จะตั้งชื่อมันอะไรวะ อืม Eat the baby แล้วอย่างโอ้นม มีนมด้วย ให้เด็กน้อยแดกเอาไปกินเด็กเป็ด อี แกมันขี้แตก เด็กขี้แตก เด็กมันขี้แตกห้องไหนวะเนี่ย เอาเด็กใส่ตู้เย็นดีกว่า เข้าไปเลยเด็กเป็ด เข้าไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดมันเข้าตู้เย็นไม่ได้เข้าไมโครเวฟอ่ะ เข้าไปดิเด็กเป็ด เอามาลงไป ลงไปเด็กเป็ด เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้ ไอเด็กเป็ด ขี้แตกแล้วมึงอ่ะมึงขี้เหรอ มึงอยู่นี่เลย มึงโถส้วมอ่ะ ลงไป ไปไหนลงโถส้วมดิ ลงไป เอา ลงหาป้าแกดิ อ๋อไม่เข้าอีก เอ้ยอะไรวะ แมวดำ อะไรวะซื้อเข็ดเหรอ ช่างเถอะอยู่นี่นะอย่าโทรส้วมนะ ไปเอาแพมเพิร์สเออไม่ใช่ ปิดกัน ไปใกล้ๆหนีบขาขาด เออนั่งนี่ อยู่นี่มึงอย่าไปไหนเหี้ย แพมเพิร์สมาให้มึงอะเฮ้ย เอ้า เด็กน้อยหาย ไม่ไหนอะยังโถส้วมเปล่าอ่ะ อยู่ไหนถังขยะเปล่า What the hell ไปไหนแล้ววะเอ้ยเด็กน้อยไปไหนแล้ว ไอเด็กน้อย ไอเด็ก มึงอยู่นี่ได้ไงฮะ เราจะตั้งชื่อมันอย่างไรวะล่ะ อีมิง มึงเรียกอะไรอีมิงมึงไปไหน ไอ้ลูกอีมิง ตั้งชื่อได้ที่ไป ไปลูกอีมิง พ่อมไปนอนเหรอ เอาไปนอนเหรอสนุกไหม สนุกมากไหมเด็กเปรต ล็อกไปเนี่ยเอ๊ะอะไรเนี่ย เปิดไม่ได้ เด็กนี่ ทุบปากแตกเลย ไปนอน ชิว เฮ้ยนี่แมว โอ้พี่ที่นอนนี่มันกล่องไปนอน ไปไกล ไฟ ปิดไฟเอ้ย อะไรวะ อืม ทำไมปิดไฟไม่ได้วะ ไปแล้ว นอนให้สบายเด็กเป็ด ไปแล้วไปนอนดูทีวี ไปนอนก็นอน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  นอนได้นอน นอน เฮ้ยแมว อะไร เก็บแมวก่อนเก็บแมวเก็บแมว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  เกิดอะไรขึ้นลูกอีมิงบนนั้นเจอผีหรือไงลูกอีมิง หรือว่าตัวเองเหรอ ฮะ ฮะ อีมิง แม่วะ เอาอีมิงหาย อีมิงหาย อีมิงไปไหนอะอีมิง ลูกอีมิง ทำไมเมื่อกี้กูไม่เห็นมึง กูตื่นมาไม่เห็นมึง หายเลย ไอ้ลูกอีมิง มากับกูเลยไอ้เหี้ยมากับกูเลยลูกอีมิง ไปไป ไปไปไปไม่ต้องการมึง เอ้ากลับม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 าโอเค ปิดโคก เปิดเลย มาอุ้ย โอ้โหขนาดชักโครกยังไม่เอามึง ชักโครกยังว่ามึงทุเรศเลย ไปนอนเด็กเป็ดด้วยนอนเด็กเป็ดลิงหิวข้าว อยู่นี่นะเด็กเป็ด ไม่ใช่เราจะพาไปนอน ปิดตู้เย็น คนดีลืมปิดตู้เย็นได้ไง ไอเด็กเป็ดมานี่ ไอเด็กเป็ดมานี่เลย ลูอีมิง กลับไปนอน ไปไปแล้ว เออไปนอนทีแล้วไปทำไม กว่าเขามืดเหรอ ไม่มีแหละไปไปไป นอนดูทีวีกัน เออ ทีวีเน่าเน่า เน่าชะมัด เน่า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  หลับ หลับหลับหลับเออเออ เอา ดูอะไรวะ เอา โหลดอีหยังวะ
ต้นฉบับ นี่ฉบับ
เฮ้ยโหลดอะไรวะ ฮะ เอา เอา Chapter two ฮะ เฮ้ยอะไรวะ แจเหรอ ไม่ใช่อะไรวะ เบือดเหรอ นี่เหรอ ไม่ใช่ห้องนี้แน่ๆยังไงก็ไม่ใช่ห้องนี้เหรอ ฮะ เออ แมวดำ อะไรอะ เทพเหรอ
Snow. A curiosity in July.
ไม่อยากฟังขี้เกียจฟังไม่สนใจเว้ย ฮะอยากกินข้าวเหรอเด็กเป็ดเปิดห้องดิอยู่ไหมวะ เอาหาย เด็กเป็ดไปไหนวะ เดี๋ยวอยู่ไหน เดี๋ยวอยู่ไหน เด็กเป็ดไปไหนอยู่ไหนวะ ไปไหนวะ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่ากูนอนทับมึงจนขี้แตก ไม่ตุงตูดกูได้ไง อยู่นี่เด็กเป็ดไปเอาฟู้ดกินฟู้ดฟู้ดฟู้ด ฟู้ด ฮะ เฮ้ย เด็กเป็ด ล็อกทำไมวะลูกอีมิง ไอ้ลูกอีมิง ไม่เปิด เอา เออเอานมลูกเอานมอีมิงอะ นมลูกอีมิงอยู่ไหน เออนมลูกอีมิงไหม อีมิงล็อกหาพ่อเอ้ยล้มหาพ่อ ล็อกทำไมวะ ล็อกทำไม จ้องหาเรื่อง ตบหน้าแตกเลยเออได้ได้กิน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  ขี้อีกแล้วกินแล้วก็ขี้ ท้องปั่นป่วนแล้วไงวะ กินแล้วก็ขี้กินแล้วก็ขี้ มองไหน มองไหน ยัดมือลงตรงส้วมแม่งเหี้ย มันจะหายไปไหม เฮ้ย เอาไปไหนเอาไปไหน แพมเพิร์สบินได้เคยเห็นพลังเหนือธรรมชาติแพมเพิร์สบินได้เออ แพมเพิร์สบินได้ ไหนว่าแพมเพิร์ส แพมเพิร์ส แพมเพิร์ส แพมเพิร์สไปไหนวะ ไหนแพมเพิร์ส แพมเพิร์สไปไหน แพมเพิร์ส เฮ้ย ห้องอะไรวะ อยู่นี่นี่อะไรใช้กับเด็กเหรอ ไม่น่าจะไม่สำคัญ เอาแพมเพิร์สไปให้เด็ก ขี้ขี้กินแล้วก็ขี้แล้วขี้ท้องไส้ปั่นป่วนหรือไงวะ อยากชอบเลย เอาไปเปลี่ยนเด็กเป็ด เออ ไปนอน ฮะ เออ เออเออมึงเกลียดอะไร อะไรมึงเกลียด เมื่อกี้เท่าไหร่ ฮะถามตอบ ไปนอน นอนเน่าเน่านอนเน่าเน่านอนเน่าเน่าห้องนี้เปล่า นอนห้องนี้เปล่า อยากนอนไหม ไม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ก็ไม่ให้ไม่ให้นอน มันจะไปนอนห้องเน่าเน่าเมื่อกี้นอน จะปิดไฟ เออทีวีทีวี ทีวีนั่นแหละ นอน
เดี๋ยวดูดิ ดูไปดูฟอร์แกนโอ้
Oh my god โดดทำไมวะ โดดทำไมวะ Oh my god ไม่เชื่อเลย เป็นหมาอะไรก็โอ้ แต่ร้องนั่นแหละไปไหนแล้ววะ ไม่สน ฮะเป็นไร อยากกินข้าวเหรอ หืม อยากกินข้าวเหรอ ฮะ เฮ้ย อยากทำบ้าน อืม ตุ๊ตุ๊รุ ไม่ให้ทำอะไรวะ เพิ่งสังเกต เอ๊ะ เอ๊ะ ไว้ที่หลังไว้ อี พี สอง อยู่ไหน ให้ทำอะไรวะลูกอีมิงพาลงมา ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อย มันให้ทำอะไร แป้งเนี่ย
มึงก็คลิกซ้ำไปซ้ำมาก
โอ้ปิดไฟใช่ไหม โอ้ กลงโง่ ฮะ อ๋อ เออ อยู่หิวเหรอ เออหิวก็หิว เอ้ย รู้อยู่ละ รู้สึกผิดปกติ เฮ้ย เปิด
ไปดูจู โย โอ้ยแม่หมอ
เอาไปกินเถอะ ขี้มึงอะ โอ้ขี้ละ อะไรวะตายเลย ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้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  เฮ้ยลุยมิง ตามึงดำเหรอเมื่อกี้ ฮะ มึงเป็นผีเหรอ เอออะไรวะเมื่อกี้ เปลี่ยนเป็นเพื่อนไม่ใช่ตรงนี้ จับมันเข้าเตาอบเหลือเกิน โอ้โอ้ my god โอ้ my god ลูกมิง อะไร คิดว่าหนุกมากเหรอ หมุนเอ้ยหมุนคอเล่นเหรอออกกำลังกายหมุนคอเหรอ โอ้ my god เราใช้เครื่องล้างกับเด็กโอ้ my god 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 เครื่องล้างอะไรวะ ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิด โอเคถามไม่ถามละ มันคืออะไรวะ โอ้ my god อยู่ไหนลูกอีมิง ไปโยมบาลซะ ไอเด็กเวน เอาเข้านะ มันตกเสียงดังเด็กเป็ดเดี๋ยวพาไปนอน เด็กเป็ดลุยมิง โอ้โอ้ยก็ลุยมิง ลุยมิง เอานอนเองไปแล้วเหรอ อยู่ไหม ไม่ทำอะไรลูกอีมิงลูกอีมิงมึงดูวิญญาณกูไม่ได้ไม่เอา กูไม่อยากไปลูกอีมิงกูไม่อยากไป ไม่ไม่ไม่อยากไป โอ้ my god ไม่ต่อ อี พี สอง ไม่ต่อ อี พี สอง ไม่ต่อไม่ต่อ อี พี สอง ก็จบปะเพียงแค่นี้นะครับ บายบาย